สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็ เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมเองเนี่ย กำลังจะเดินทางออกไปเช่าวัตถุมงคลนะครับ ผมได้ประกาศรับซื้อวัตถุมงคลทางบ้านมีดีไปนะครับ นั่นก็คือปู่เที่ยงน่วมมานานะครับ หรือวัตถุมงคลของอาจารย์ป่องน่วมมานานะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ส่งรูปเข้ามานะครับ ปรากฏว่าดูแล้วมีโอกาสที่จะแท้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินหลักหมื่น รูปของพี่ท่านเนี่ยเอ่อมันเป็นยุคต้นๆกระดาษใบนี้ยังทันปู่เที่ยงอยู่ ซึ่งรูปถ่ายที่เป็นลายมือปู่เที่ยงเนี่ยราคาหลักแสนไปแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยรูปที่เป็นลายมือของอาจารย์ป่องแล้วมีโอกาสที่จะทันปู่เที่ยงเนี่ย ฉะนั้นราคาต้องแตกต่างจากลายมือพ่อป่องปกติทั่วไปแน่นอนนะครับก็มันมีวิธีดูอยู่นะครับ ดูทั้งกระดาษนะครับ ดูทั้งลายมือนะครับ ดูทั้งสตอรี่อะไรหลายๆอย่างนะครับ พี่ท่านนี้บอกว่าได้มาไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับ ด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วรูปแท้หรือเปล่า จะได้ซื้อขายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนี้พาทุกท่านไปเช่าพระนอกสายกันนิดนึงนะครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้ก็อยู่โซนลานน้ำพุแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าพี่เขารออยู่ตรงไหน น่าน่าจะเป็นตรงนู้นแหละมั้ง นี่ฮะโซนน้ำพุ ใช่ป่ะครับ โอเค ดีครับ ปึ๊บอ่าย้อนแสงหน่อยไม่เป็นไร ขอขออนุญาตดูพระหน่อยครับ นี่นะฮะ โหย้อนแสง เป็นวัตถุมงคลทางบ้านมีดีนะครับ ก็ นี่ฮะ เป็นลายมือพ่อป่องรูปรูปปู่เที่ยงนะครับ ก็ ใครมีแบบนี้ก็รับเช่านะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตส่องดูก่อนแล้วกัน พี่คุณพี่สักปู่มาเอ่อสักพ่อป่องใช่ไหม เคยเจอเราเคยเจอกันที่บ้านไหมพี่
ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไป
ช่วงนี้พี่ได้ไปไหม
ช่วงนี้ไม่ได้ไปเลยครับเพราะว่าไม่ไม่ว่าง
ไม่ได้ไปแล้ว อ๋อแล้วพี่รู้จักใครที่บ้านบ้างครับ
ถ้าช่วงตอนนั้น
พี่เอก โซนแพร่กษาพี่รู้จักไหม
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยเหรอ
ก็จะมี ตอนแรกๆที่ก่อนที่ผมจะไปสักก็จะเป็นทาง น้าผมเขาไปสักก่อนก่อนกับที่อาจารย์
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วปั๊บ เขาก็เลยแบบว่าเออผมก็บอกว่าอยากอยากสักบ้างก็เลยไปสักน้ำมันครับกับอาจารย์
อ่า ครับ
แล้วก็แบบ ช่วงนั้นก็ยังวัยรุ่นอยู่ก็ประมาณ
อ๋อแต่เดี๋ยวพี่ขอถือไม้นะเดี๋ยวคุยไปเรื่อยมันไม่เห็นหน้าพี่หรอก
ครับแล้วก็แบบสักไปก็เริ่มไปสักกับที่อาจารย์เพราะว่าน้าพาไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็เลยแบบชอบอาจารย์ชอบทางนู้นแล้วก็แบบได้เรียนอาจารย์เขาก็ให้คาถาอะไรมาท่องอะไรเงี้ย
อ๋อ ตอนนั้นไปไปสักกับพ่อป่องปีอะไรครับ
โห
เอาย้อนกลับไปดีกว่าประมาณห้าปีถึงไหม
น่าจะเกินครับตั้งแต่สมัยตอนที่ผมเรียนมหาลัยเลยอ่ะ
เกินนะ อ๋อ
ปีหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่มหาลัย
ก็แสดงว่ารูปนี้พี่พ่อป่องก็เขียนให้ตอนนั้นเลย
อ่าใช่อ่ารูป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 อันนี้คือจาก ตอนแรกน้าผมเนี่ยเขาก็ทำเอารูปเนี่ยได้รูปมาแล้วเขาก็แบบ เอาไปให้พ่อป่องจานให้แล้ว
อ๋อได้รูปได้รูปต่างหากมา
ใช่ครับแล้วก็
ก็แสดงว่าไปล้างมาในยุคนั้น
ใช่ครับในยุคนั้นแล้วก็น้าเขาก็เลยอ่าให้หลานที่ที่ผมเป็นสักก็ให้ผมมาเก็บติด
อ๋อแล้วแล้วพี่สักเยอะไหมครับ
มันเยอะอยู่
เต็มหลัง
เป็นหลัก
เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตเปิดแบบแพนๆดูนิดๆเดียวแล้วก็
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขอเดี๋ยวเช่าพักก่อนแล้วกันนะผม
ได้ได้ ได้ได้ครับได้
อ๋อแสดงว่า พี่ก็ก็น่าจะมีเยอะอยู่ ดูจากทรงนี่เอาเอาไปล้างมาแสดงว่ารู้ร้าน
ไม่อันนี้ผมผมไม่ได้เป็นคนล้างครับจะเป็นทางน้าผม
อ๋อ อ๋อ
ที่เขาได้รูปมาแล้วก็แบบ ผมก็ขอแกไว้ตั้งแต่ตอนตอนนั้นเลยครับแรกๆแล้วคือช่วงนี้มันโควิดงานก็
อ๋อ
ตกงานด้วยก็เลยเดือดร้อนจริงๆเลย
ครับ เป็นเป็นใบแรกไหมเนี่ยที่ให้พ่อป่องจานอ่ะ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับต้อง
หมายถึงว่าตัวพี่เองอ่ะ
ใช่ครับใบแรกของผมเลย
เป็นใบแรกของพี่เลย
ใช่ใบแรกของผม
แล้วมีประสบการณ์กับ แบบนี้ไหมกับรูปใบเนี้ย แล้วก็กับตัวพี่เองที่สักมา
ถ้ากับตัวผมเอง
พูดดังๆได้พี่
ถ้ากับตัวผมเอง
ครับ
อ่าก็ตอนที่ไปสักครั้งแรกสักครับสักมาเป็นน้ำมันตอนแรก
สักน้ำมันมาก่อน
ใช่ครับแล้วก็ เหมือนกับแบบช่วงวัยรุ่นก็เหมือนกับแบบมีคนเขามาทำร้าย
อ่ะ อ๋อ
โดนฟันที่หลังตอนนั้น
โดนไฟที่หลังคืออะไร
แล้วพอตื่นพอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีมันก็แบบเออเราไม่เป็นอะไร
อ๋อ
ตั้งแต่นั้นผมก็แบบ ไอ้นี่เลยไป
มีประสบการณ์ด้วย
ไปเปลี่ยนจากเป็นน้ำมันแบบขอเลยแบบขอเป็นสีเลย
อ๋อแสดงว่าพี่ก็
ลงเลย
ต้องต้องเรียนช่างดิเมื่อก่อนอ่ะ
ไม่ได้เรียนครับ
ไม่ได้เรียนด้วย
ครับเหมือนว่าแบบ
มีเรื่องมีเรื่องแบบไหนมีเรื่องแบบไปกินเหล้าไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนแบบ เหมือนเขาผิดตัวจำผิดคน
อ๋อ
ประมาณนั้นมากกว่า
ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเอ่อประสบการณ์ของทางบ้านดีๆนะฮะ นี่นะฮะวันนี้พี่ก็เอารูปองค์ปู่มาปล่อยนะครับ ก็บอกว่าเป็นใบแรกของพี่ก็ด้วยนะครับพี่เจอผมใน YouTube ใช่ไหม
ใน Facebook ครับ
ใน Facebook เหรอ
ผมติดตามอยู่
อ๋อแสดงว่าพี่ก็มีกลุ่มหรือว่า มีพรรคพวกที่เล่นอะไรแบบนี้ไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีเลยครับ
โอเค สมัยนี้แยกแยกกันเล่นเยอะพี่แล้วพี่มีลายมือปู่ไหม
ไม่มีเลยครับไม่ได้เลยอะ
ไม่มีเลยเนาะ ลายมือปู่ตอนนี้เป็นแสนแล้วนะพี่ พี่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้เลย
ถ้ามีพี่เอามาขายผมได้นะ
หรอแต่ผมไม่รู้เรื่องราคาเลยเหมือนที่ผมพิมพ์บอกผมไม่รู้เรื่องราคารู้เรื่องอะไรเลย
เผื่อเผื่อพี่เจออะไรอย่างเงี้ย
เห็นแค่แบบติดตามใน Facebook แล้วบอกว่ารับเช่า
คือที่ผมดูอ่ะมัน รูปอ่ะมันมันประกบกันเยอะ
อืม
หมายความว่าพี่ไม่ได้เป็นคนทำหรอกคนอื่นที่เขา ทำมาขายอ่ะ เขาก็เอารูปหนังไก่มาประกบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพื่ออัพราคาอะไรกันอย่างเงี้ย
อันนี้น่าจะไม่ประกบนะครับเพราะ
ไม่ประกบนะ
เพราะน้าน้าผมเขาเป็นคนที่ไปอัดกรอบอะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วให้ท่าน
มันมันเป็นวิธีการดูอ่ะพี่
ครับอย่างนี้อย่างนี้ประกบไหมครับ
เนาะ ก็โอเคนะพี่ ก็อยากแกะ ก็รู้สึกดีนะได้ได้มานั่งคุยเป็นศิษย์บ้านเดียวกันแต่ผมไม่ไม่ได้สักเยอะหรอก
อ่า
ก็สักน้ำมันมาก่อนเหมือนพี่แหละก็มีประสบการณ์ก็เลยไปสักหมึกแต่ก็ได้แค่ ช่วงนี้พ่อป่องไม่ค่อยสักแล้วแสดงว่าพี่ยุคต้น
ยุคต้นเลยครับ
เป็นยุคต้นเลยด้านหลังพี่เนี่ยต้องต้องเข้มใช่ไหม
มันจะมีมันจะมีมันจะมี
พี่สักหมึกอะไร
หมึกแดงครับ
หมึกแดงอ๋อ
จะมีช่วงหนึ่งที่ที่จะเปลี่ยนหมึกอยู่พักหนึ่ง
อ่าครับ
พอพอช่วงที่เปลี่ยนหมึกจะเข้ม
อ๋อ
แต่ยุอ่าช่วงแรกๆหมึกอาจจะแบบจางนิดๆอ่า
อ๋อ หมึกแดงเหมือนกันได้แค่หมู <laughs> ได้แค่หมูเดียวเอง
ครั้งแรกผมก็จะ ผมไปเพราะว่าได้สักเพราะว่า น้านี่แหละครับ อ๋อ
อ๋อ
ก็อาสักให้ก็ได้
อ๋อ ช่วงช่วงนั้นสักยากไหมพี่พ่อป่อง ยากนะ
เข้าถึงนี่แบบ
ไล่เลยนะ <laughs> มามาจากไหนเนี่ยอะไรประมาณนั้น
โอ้โหผมเห็นเลย กำลังผมกำลังนั่งกันอยู่ก็แบบรอให้สักให้สักเดินมามาจากไหน
มาครับ
ใครให้มา
เออ
กูไม่สักไปเลย
เออวันนี้วันนี้ไม่สักวันนี้ไม่สัก
<laughs> ประมาณนั้น ประมาณนั้นแล้วโอเค
เดี๋ยวถ้าผมเช่าเนี่ยผมต้องโอนนะพี่
ได้ครับได้
โอเคเนาะก็คนละครึ่งทางเดินทางมาก็ไม่อยากจะต่ออะไรมากมาย
ได้
ณวันนั้นราคาเท่าไหร่ครับ
เรื่องราคาผมไม่รู้เลย ผมเสีย
จานเราจากบ้านห้าร้อยถูกไหม
ผมอันนี้ราคาผมยอมรับเลยตรงๆผมไม่รู้เลยแต่ผมรู้แค่ราคาที่ผมไปเลี่ยมกรอบเงิน
อ๋อคือ อ๋อ
ตอนนั้นผมเลี่ยมกรอบเงินมา
แสดงว่ารูปใบเนี้ยพี่ก็อยู่ตอนที่ว่าป่องจานให้แต่ว่าเป็นทางน้าพี่ที่เข้าไปขอ
ใช่ครับ
แล้วน้าก็แบ่งมาให้
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ออกจากบ้านห้าร้อยแหละ
จะไปได้ที่ผมเลย
นี่นะออกจากบ้านห้าร้อยแต่ว่าพี่เขาได้มาฟรี นะวันนี้เป็นเงินหมื่นนะครับนี่แบบนี้ก็เป็นประสบการณ์เนาะพี่คนที่เขาไปใช้กันเขามีประสบการณ์เขาเลย
ใช่ จริงๆก็ยังคุยกับแฟนแล้วว่าแบบ
กล้าซื้อกันอ่ะ
ไม่อยากปล่อยไปแต่ว่าเดือดร้อนจริง
นี่ถ้าซื้อ จ่ายตังค์ปุ๊บกลับบ้านไปเก๊นี่ผมต้องรับผิดชอบตัวเองนะ อันนี้ก็เป็นใบติดติดตัวพี่ตลอดเลย
ๆใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจ่ายเงินก่อน เรียบร้อยฮะสี่ สี่วันนี้มาคนเดียวจะแบบงงงยุ่งยุ่งหน่อยไม่เคยมาคนเดียวปกติมีตากล้องมาด้วย โอเค ลาดพร้าวก็ไปหน่อยซ้ายมือ
อ่าตอนที่ผมมาผมวิ่งมาจากเลียบทางด่วนเลยครับมาแยกพระรามเก้าเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ตรงดิ่งมาวนตรงศรีนครินทร์ลงมาด้วย
มา ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นแล้วนะพี่เนาะไม่ได้ไปแล้วเนาะ
ไม่ไปไม่มีเวลาไปแล้ว
ถือว่าเป็นเจนใหม่แล้วเป็นคนรุ่นใหม่ที่ขึ้นไปแล้ว
เห็น น้าๆก็บอกว่าถ้าตอนนี้ไปก็ไม่ใช่ว่าใครอยากจะสักก็สักได้แล้วก็
ที่นี่ใช่ไหมที่นี่ไม่ใช่ใคร
ที่นี่ครับไม่ใช่แบบใครจะสักก็สักได้นะ
เป็นบัญชีบัญชีอะไรครับ
อ่าพร้อม
ขอเบอร์เลยครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
ห้าสองหนึ่ง
โอนไปแล้ว ย้อนแสงด้วยไม่เป็นไร เรียวๆแบบนั้นแหละคนชอบ เรียบร้อย เดี๋ยวนั่งคุยกับพี่ครับแป๊บนึง แสดงว่าน้าพี่ก็ทันปู่เที่ยงใช่ไหมฮะ ไม่ทันเนาะ อ่า แพนไปหาพี่ได้ไหม หรือว่าไม่ออกไม่ออกดีกว่าเนาะโอเค ก็จากที่คุยเรื่องประสบการณ์กับพี่เขานะครับก็ เป็นคนที่เกิดประสบการณ์จากตัวเองนะครับแล้วก็ได้ไปสักกับพ่อป่องนะฮะ แล้ววันนี้ก็ได้มาแบ่งปันรูปให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่เขานะฮะดูรอยสักของพ่อป่องแล้วกัน ก็ มันจะโจ่งแจ้งไหมพี่ไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะฮะขออนุญาตนะครับก็ ขอบคุณขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับขอขออนุญาตนะพี่ นี่นะฮะก็มี เอ่อเก้ายอดบัวสองข้าง สุขีพาลีหนุมานแปดกร ฤาษี หมูทองแดง โอ้โหอยู่อ่ะพี่แค่เนี้ยโอ้โหได้เยอะเหมือนกันเลยเนี่ย โอเคครับพี่ โอเคพี่ผมไม่รบกวนแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวคุยกันในไลน์ถ้ามีอะไรแบ่งปันนะพี่นะโอเคครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ ไป ทุกท่าน เรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยแล้วกันนะครับก็ วันนี้ก็ได้เช่าวัตถุมงคลของทางบ้านมีดีนะครับ ภาพอาจจะ ภาพอาจจะ ไม่ไม่ไม่ค่อยชัดนะครับก็แล้วก็เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปรีมิกเอาให้ให้ให้มันดีที่สุดแล้วกันนะครับนี่วันนี้อยู่ตรงซีคอนนะฮะเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้วก็ไปดูวิธีการดูวัตถุมงคลของทางบ้านมีดีแล้วกันนะครับไปครับ ครับก็เพิ่งมาถึงบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าที่ผมเช่ามานะครับเป็น เป็นแบบไหนนะครับเป็น เขาเรียกว่ายังไงนะครับก็ ปู่เที่ยงน่วมมานานะครับ สำนักสักยันต์บ้านมีดีนะครับก็โด่งดังมาตั้งแต่ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วนะครับ ผมเองก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์เมื่อหลายๆปีก่อนนะครับก็เด่นในด้าน การสักยันต์นะครับ ก็เรียกกันได้ว่า อยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับอย่างที่ใครๆได้สัมผัสกันนะครับ ทีนี้นะครับทาง บ้านมีดีนะครับหรือปู่เที่ยงน่วมมานาเนี่ยท่านก็จะจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับโดยการเเขียนยันลงรูปนะครับแล้ว ให้ ลูกศิษย์ลูกหาไว้ใช้ติดตัวกันในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งมีผู้ที่ได้สักยันต์ กับท่าน และผู้ที่ไม่ได้สักนะครับในขณะที่คนสักเนี่ยนะครับ มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายปกตินะครับ เหนียวบ้างอะไรบ้างแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรบ้างนะครับโด่งดังมากมายนะครับในในอดีตการนะครับโด่งดังมากในประเทศไทยนะครับ แต่คนที่ไม่ได้สัก นะครับได้รูปท่านไปนะครับอย่างเช่นผมเป็นศิษย์นะครับพาหลานไปพาน้องไปพาญาติไปนะครับท่านก็จะเขียนรูปไว้ให้นะครับโดยการเขียนคาถานะครับลงด้านหลังรูปแบบนี้นะครับแล้ว เอ่อเอาไว้ให้ใช้ติดตัวนะครับโดยมีสัญลักษณ์ของของท่านนะครับก็คือท่านสำเร็จตัวเทาะนะครับตัวเทาะ อะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมจะค่อยลงดีเทลไปเรื่อยๆในแต่ละคลิปนะครับก็ถ้าวันนี้เสียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับรวมไปถึงตัวทอนะครับตัวทอนี่คืออะไรนะครับย่อมาจากตัวบาลีหรือหรือว่าตัวธรรมนะครับ แทนตัวท่านเองนะครับก็คือเที่ยงนะครับหรือพ่อเที่ยงนะครับก็คือตัวทอนั่นเองนะครับ ทางบ้านนี้นะครับก็จะสำเร็จ วิชาที่โด่งดังนะครับขนมเปี๊ยะนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะลงขนมเปี๊ยะ ก็จะมีด้วยกันถึงสองแบบในอดีตการและปัจจุบันนี้นะครับโดยนะครับมีปู่เที่ยงท่านจารยันให้กับ ลูกท่านนั่นก็คืออาจารย์ป่องน่วมมานานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ป่องน่วมมานา นะครับอ่า บุคคลท่านนี้นะครับนี่นี่นี่นะครับบุคคลท่านนี้นะครับนั่นก็คือ เอ่อตกทอดมาถึงผมนะครับนั่นก็คืออาจารย์ผมนั่นเองนะครับก็คือลูกแท้ๆของปู่เที่ยงอ่ะนะครับก็ได้ร่ำเรียนวิชากันมานะครับปู่เที่ยงท่านเคยพูดว่านะครับใครได้สักกับพ่อป่องนะครับเท่ากับได้สักกับปู่เที่ยงนะครับนะครับลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับทุกวันนี้ วัตถุมงคลของพ่อป่องนะครับหลายๆชิ้นราคาหลักแสนราคาหลักล้านนะครับมีให้เห็นกันทั่วไปนะครับเนื่องจากท่านเสกออกมาเขียนออกมาเนี่ยใช้ได้ดีเหมือนพ่อเที่ยงเลยนะครับท่านเป็นครูคนหนึ่งที่เก่งนะครับแต่พูดน้อยนะครับเน้นทำนะครับไม่เน้นพูดอ่านะครับแต่ที่ผมเคยสัมผัสนะครับทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่อง วัตถุมงคล ของรูปก่อนนะครับทางด้านรูปที่ผมได้เช่ามานะครับต้องบอกว่าบานนี้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะ เป็นลายมืออาจารย์ป่องแต่ว่าเป็นยุคต้นๆ ที่ พ่อป่องท่านเขียนตอนปู่เที่ยงอยู่นะครับหมายความว่าท่านเป็นคนลงอักขระนะครับแต่กระดาษใบนี้นะครับ วางอยู่บนหิ้งตอนพ่อเที่ยงอยู่นั่นก็คือปริ้นตอนพ่อเที่ยงอยู่ นะครับ อ่านะครับพูดง่ายๆว่า รูปรูปใบเนี้ยนะครับ ถูกล้างออกมาในยุคที่พ่อเที่ยงเนี่ยอยู่แต่นะครับพ่อป่องเอามาจานอ่านะครับนั่นก็คือเป็นยุคต้นนะครับตอนนั้นอาจารย์ป่องก็ท่านก็ฝึกวิชา คือพูดง่ายๆว่ายุคต้นๆของการฝึกวิชาแต่ละคนเนี่ยท่านก็จะร้อนวิชาท่านก็จะเก่งนะครับวิชาก็จะแก่กล้านะครับหลายๆท่านพระหลายๆท่านหรือว่า อ่าฆราวาสหลายๆคนเนี่ยนะครับท่านก็จะเขียนเป็นเอกลักษณ์ของท่านไว้ว่าเนี่ยรูปปู่เที่ยงนะนะครับ ท่านเป็นคนเขียนก็คืออาจารย์ป่องนะครับอ่ะเห็นไหมฮะลายมือดูกันได้ที่ลายมือนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทีนี้นะครับรูปบานนี้ราคาหลักหมื่นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า เป็นยุคต้น หรือยุคกลางที่เขาเรียกกันนั่นก็คือแท้ทันหรือว่านั่นก็คือทันตอนปู่เที่ยงอยู่นั่นเองนะครับผมพิสูจน์ยังไง นะครับ รู้ไหมว่าผมพิสูจน์ยังไงนะครับง่ายๆครับ ผมเองนะฮะมีลายมือปู่เที่ยง ที่ราคาหลักแสนไปแล้วตอนนี้นะครับอ่าต้องมองอย่างนี้เลยนะครับ มันพิสูจน์กันได้สำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมนะนะครับก็เป็นการพิสูจน์แบบสากลเหมือนกันนะครับนี่ฮะลายมือปู่เที่ยงตอนนี้หลักแสนไปแล้วเหตุผลที่นะครับ ทุกคนมาเล่น อ่ายุคต้นยุคกลางกันราคาหลักหมื่นนะครับแต่แบบนี้นะครับแต่แต่ถ้าแบบลายมือพ่อป่องยุคทั่วไปเนี่ยนะครับก็ราคาออกจากบ้านห้าร้อยนะครับประมาณนี้นี่นะครับอ่านะครับอันนี้เป็นลายมือปู่เที่ยงนะครับก็ เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังงงอยู่นะครับอันนี้คือลายมือปู่เที่ยงนะนะครับตอนนี้อาจจะยังแยกไม่ออก นะครับ อ่าตอนนี้อาจจะยังแยกไม่ออกกันนะครับค่อยว่ากัน นะครับอ่านะครับเหตุผลที่เขาเล่นกันผมบอกไปแล้วนะครับว่าเพราะอะไรนะครับส่วนตัวผมได้ถามกับท่านอาจารย์ป่องนะครับหรือพ่อป่องว่า ยุคต้นเนี่ย ที่เอ่อเป็นท้อหัวแตกหรือว่าเป็นกระดาษหนังไก่อะไรก็ตามที่ ที่ที่ที่มีความพิเศษเหมือนเหมือนกระดาษตอนปู่อยู่เนี่ยนะครับ พ่อป่องตอนเขียนเนี่ยปู่เที่ยงอยู่ไหมนะครับหรือว่าทันปู่เที่ยงไหมกระดาษยุคต้นนะครับถ้าพ่อป่องท่านพ่อป่องท่านหันมาหาผมนะครับบอกว่าทันนะครับกูเนี่ยเป็นคนเขียนนะครับแล้วทันปู่เที่ยงด้วยนะครับ ผมเองได้กลับบ้านมาพิสูจน์โดยไม่บอกเอ่อโดยไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ฟังใครอะไรมากมายนะครับแต่ว่าลองพิสูจน์ดูนะครับมันมันก็จริงนะครับ นะครับอย่างเช่นนะครับมีคนบอกว่าใบนี้เป็นยุคต้นนะครับยุคต้นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ เอฟ ซี ดูนะครับให้ดูกระดาษก่อนนะครับลายมือค่อยว่ากันนะครับกระดาษจะเป็นกระดาษหนังไก่อ่านะครับหนังไก่คือยังไงนะครับตัวกระดาษเองเนี่ยนะครับจะรู้ได้ไงว่าหนังไก่นะครับแน่นอนครับกระดาษเนี่ย ถูกล้างออกมาในไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับฉะนั้นเนี่ยกระดาษล้างปัจจุบันนี้กับเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่เหมือนกันอ่ามันคนละฟิล์มนะครับ เมื่อก่อนยังเป็นเอ่อเขาเรียกฟิล์มกระจกหนังไก่อะไรต่างๆวิธีการถ่ายรูปกล้องก็ยังไม่ทันสมัยยังไม่คมอย่างทุกวันนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยกระดาษเนี่ยเวลาล้างออกมาแล้วเนี่ยนะครับจะมีตุ่มหนังไก่ที่เขาเรียกกันอ่ะผมส่องให้ดูนี่นี่นี่ให้ดูนะครับ สักครู่นะครับเท่านี้เสียงเสียงดังไปหน่อยขออภัยนะครับอ่ะนะครับ ผมจะให้ดูนะ อ่ะ โอ้ถ้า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 ส่องไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าส่องไม่เห็นขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหไม่มีบุญ อ่านี่นี่นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ตัวกระดาษเนี่ย ตามใบหน้าของปู่เที่ยงตามฟิล์มดำๆเนี่ยจะขึ้นเป็นตุ่มหนังไก่หรือว่าเรียกว่ามะระละกันนะครับเป็นผิวมะระละกันนะครับในกรณีผิวมะระนะครับค่อยว่ากันอีกทีนะครับมันลง detail เยอะมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จบกันที่ลายมือนะครับแต่ผมดู detail หนังไก่ก่อนนะครับหนังไก่เนี่ยนะครับดูกันยังไงนะครับถามว่าทุกวันนี้กระดาษหนังไก่มีไหม มีนะครับมีนะครับมีนะครับแต่ว่าก็จะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆนะครับแต่สุดท้ายก็ถึงถึงบอกไงว่าจบที่ลายมืออยู่ดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับหนังไก่ทุกวันนี้ล้างออกมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับหนังไก่จริงแต่ว่า อืมมันมีตุ่มผู้ผิดผู้ผิดมันมีตุ่มจริงแต่ว่าตุ่มมันไม่ได้เป็นตุ่มลักษณะแบบนี้ นะครับตุ่มเนี่ยมันไม่ได้เป็นตุ่มลักษณะแบบนี้อ่านะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะ อ่ะ โอ้ มันส่องยาก เอฟ ซี นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตุ่มนะอ่ะโฟกัสดีๆนะครับนะ นะครับเห็นไหมฮะนะนะครับนี่คือยุคต้น ที่พ่อป่องท่านบอกว่า ทันปู่เที่ยงแน่นอนเพราะว่ากระดาษเนี่ยท่านเป็นคนหยิบมาเขียน ตอนอยู่บนหิ้งนะครับท่านเป็นคนหยิบมาเลยนะครับตอนปู่เที่ยงอยู่เนี่ยนะครับแล้วมาเขียนเป็นลายมือท่านนะครับแล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ใช้กันนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยยุคต้นเนี่ยจะแพง ต่อเมื่อเป็นลายมือพ่อป่องจริง แต่กระดาษทันปู่เที่ยงคนก็เล่นนะครับเล่นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะอดีตการเนี่ย เอ่อสมัยก่อนเนี่ยแถวสำโรงนะครับ ปู่เที่ยงเนี่ยสิบปีก่อนเนี่ยยี่สิบปีก่อนเนี่ยปู่เที่ยงดังมากนะครับ ดังเรื่องรูปท่านนี่แหละนะครับมีคนห้อยรูปท่านนะครับพม่านะครับห้อยนะครับแล้วโดนลูกหลงนะครับโดนระเบิดนะครับโดนเอ่อโดนโดนฟันนะครับโดนยิงต่างๆนะครับเพราะว่าสำโรงเมื่อก่อนนะครับเป็นเป็นที่ของเอ่อเด็กช่างนะครับก็จะนัดมีมีเรื่องกันที่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ปรากฏว่า พม่าท่านนั้นคนนั้นเนี่ย ห้อยรูปเก๊นะครับ โหผมยังขนลุกเลยพูดแล้วขนลุกเลยห้อยรูปเก๊นะครับ เอฟ ซี นี่ขนาดรูปเก๊นะครับ ลองคิดดูแล้วกันนะครับขนาดรูปเก๊นะครับยังศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมค่อยบอกประวัติปู่เที่ยงแล้วกันว่าท่านเป็นมายังไงท่านเรียนวิชามาจากใครท่านเก่งยังไงนะครับอ่านะครับฉะนั้นนะครับสามารถดูได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูลายมือปู่เที่ยงอ่าแบบนี้ใครมีผมรับซื้อหลักแสนนะ หลักแสนนะสตาร์ทหลักแสนเลยนะนะครับนี่นะครับนี่ลายมือปู่เที่ยงนะครับ ซึ่งกระดาษก็อยู่บนหิ้งตอนนั้นเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูตุ่มหนังไก่กันว่าเหมือนกันไหมนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับนี่คือลายมือปู่เที่ยงครับ ตุ่มกระดาษ นะครับเห็นไหมครับผิวมะระเหมือนกัน เห็นไหมครับ ตุ่มเนี่ยเหมือนกันนะครับผมเรียกว่าตุ่มใหญ่แล้วกัน มันจะเป็นตุ่มใหญ่สีมันจะไม่สีมันจะไม่ชัดมาก สีมันจะไม่ดำมากมันจะออกจางๆนะครับแน่นอนครับฟิล์มล้างออกมาร้านเดียวกันครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ เอฟ ซี คร่าวๆนะครับเห็นไหมฮะเอียงปุ๊บเนี่ยจะเจอตุ่มหนังไก่เลย นะครับ อ่าประมาณนี้นะแต่นะครับยุคใหม่ ยุคใหม่ก็คือปีหกสี่เนี่ยที่พ่อป่องท่านเขียนให้เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับฟิล์มเนี่ยคนละฟิล์มเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะคนละฟิล์มนะครับลายมือก็คนละยุคเห็นไหมฮะ อ่ากระดาษออกเหลืองแล้วนะฝั่งขวาเนี่ยกระดาษออกเหลืองแล้วนะเพราะว่าใบนี้นะผมไปซื้อมานะพี่ท่านนี้เนี่ยมีอายุรูปอ่ารูปใบนี้อยู่เขาไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับฉะนั้นเนี่ยกระดาษเนี่ยยุคนั้นยังยังวิวัฒนาการยังยังล้างออกมายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยมาเป็นลักษณะนี้นะครับทุกวันนี้เห็นไหมฮะ จะเอาฟิล์มอ่าจะแต่งให้คมยังไงก็ได้เห็นไหมครับโดยการเอาฟิล์มเหล่านี้นะครับออกมาล้างอีกทีแล้วก็กลายมาเป็นอันนี้ถูกไหมฮะ นะครับอ่าถูกไหมฮะอ่านะครับแทบไม่ต้องส่องเลยนะครับแทบไม่ต้องส่องเลย นะครับ ดูง่ายครับดูง่ายครับยุคต้นมีไม่กี่แบบครับอ่าใครมีผมก็ยินดีรับเช่าแบบนี้หลักหลักพันนะครับหนึ่งสองหนึ่งพันสองพันสามพันก็ว่านไปลองส่งมาดูนะครับลองส่งมาดูแล้วแต่ยันนะครับยันอะไรนะครับพ่อป่องท่านเก่งหลายรูปแบบนะครับมีหลายๆยันที่เขียนให้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาหลายๆท่านนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่า นี่ฮะอีกแบบหนึ่งนะครับ รูปปู่เที่ยงนะครับก็จะมีอีกหลายๆฉากนะครับก็นักศึกษานักสะสมกันนะครับบนพันทิปเล่นกันหลายคนนะพี่โทนบางแคงใช้นะครับเอ่อโหเซียนดังๆเอาใครอ่ะคนไหนที่ไม่มีพ่อป่องกับปู่เที่ยงติดตัวมั่งอ่ะคนไหนบอกบอกมาได้นะครับอ่ะนะครับเห็นตุ่มหนังไก่ไหมครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นลายมือปู่เที่ยงนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นรูปบวชปู่เที่ยงโนมนานะครับด้านหลังเป็นลายมือท่านนะครับแต่เป็นยุคปลายนะครับแบบนี้ก็หลักแสนนะครับยินดีรับเช่านะครับอ่าแบบนี้นะครับเป็นรูปอ่าเขาเรียกว่าเป็นรูปเต็มหิ้งอ่าหิ้งเต็ม นะครับหิ้งเต็มนะครับเห็นไหมฮะสองใบด้านข้างเนี่ย ก็จะเจอการเอ่อ ขึ้นบายสีนะครับหัวหมูนะครับอ่าบ้านนี้นะครับถ้าขึ้นบายสีหัวหมูเมื่อไหร่ใครที่อยู่ณวันนั้นนะครับในตำหนักเนี่ย เป็นสิ่งที่มงคลอย่างมากนะครับ นะครับมงคลที่สุดนะครับผมเองก็ยังไม่เคยมีโอกาสนะครับเคยพูดกับพ่อป่องอยู่ว่า อยากอยากได้บัวนะครับฉะนั้นพ่อป่องก็เลยบอกว่าต้องยกหัวหมูนะครับอะไรเงี้ย ผมก็เกือบแล้วนะผมก็เกือบแล้วนะนะครับแต่เกรงใจนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับใครมีอะไรยังไงก็ลองถามผมแล้วกันนะครับลองทักมานะครับนี่ฮะรูป ยุคต้นนะ ลายมือพ่อป่องนะครับอ่ะง่ายๆนะครับอ๋ออีกแบบหนึ่งนะครับยุคต้นเนี่ยมีด้วยกันที่เขาเล่นกันนะครับ ลายมือพ่อป่องที่ทันพ่อเที่ยงอ่ะนะครับมีด้วยกันหนึ่งยุคต้น ยุคต้นเป็นยังไงง่ายๆเลยพลิกด้านหลังมาเห็นไหมครับพลิกด้านหลังมาปุ๊บอ่ะให้ดูนี้ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมด้านหลังเนี่ยปุ๊บอันนี้ชัดเจนคือเถาะหัวแตกนะครับหัวจะเป็นหัวใจเห็นไหมครับด้านบนเนี่ยตัวทอที่ผมสอนไปเนี่ยจะเป็นหัวใจนะครับนี่คือชัดเจนเลยว่ายุคต้นฉะนั้นราคาจะแพงกว่า ตัวทอที่ไม่เป็นหัวใจ โอเคนะครับ นะครับฉะนั้นแบบนี้เรียกยุคต้นแบบนี้เรียกยุคกลางซึ่ง การเวลาอาจจะเหลื่อมล้ำกันไม่กี่ปี นั่นก็อยู่ในยุคต้นเหมือนกันแต่ไม่ใช่รูปแบบนี้ งงไหม งงไหมฮะเอางี้แล้วกันใครมีส่งมาขายผมนี่ใครมีส่งมาขายผมพี่ท่านนี้ก็ได้รับตังค์ หลักหมื่นไป นะครับหลักหมื่นหลักหมื่นนะครับแบบนี้นะนะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีวัตถุมงคลทางบ้านไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้พระปองนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุด เนื้อเงินมหารูดนะครับอะไรต่างๆเนี่ยส่งมานี่ล็อกเก็ตก็มีโอเคนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมจะรังสรรค์คลิปดีๆออกมานะครับสำหรับวัตถุมงคลบ้านมีดีนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้มันจะนานไปละแค่นี้ก็พอจะเข้าใจกันได้แล้วนะครับลองส่งมานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ